The Ragnarok หรือว่าที่เราเคยเล่นกันก่อนหน้านี้ในชื่อ Ragnarok Battle of the Novid Heart กำลังจะมาเปิดให้บริการในเซิร์ฟเวอร์ SEA อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมายอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ดอยจะพาไปจัดอันดับ Tierlist อาชีพเล่นง่ายต้นเกมกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เล่นง่ายเกือบทุกอาชีพนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองไปดูกันในคลิปนี้นะครับว่าสำหรับดอยอาชีพไหนเล่นง่ายที่สุดนะครับ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม Easycard จดทะเบียนในรูปแบบห้างหุ้นส่วนจำกัดถูกต้อง เติมถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมให้เลือกเยอะสามารถเติมเกมได้มากมายหลายเกม ใช้บริการได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเติมอัตโนมัติผ่านเว็บไซต์ easycard.co.th หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook EasyCard Top Up รวมไปถึงสามารถแชทไลน์ไปสอบถามแล้วก็เติมเงินได้ที่ @easycard.game หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัย 100%สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดบอทเกม Night Crow แต่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองไฟ วันนี้ผมขอเสนอ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone เป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์นะครับ เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดฟาร์ม auto ไว้ได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้เพื่อนๆจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วตัวเกมมันก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ ส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือแพ็กเกจ GVIP ซึ่งมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาทเท่านั้นนะครับ แต่เราจะได้สเปคที่ดีขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอป UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ในลิงก์มีส่วนลดให้ด้วย อย่าลืมไปตามกันนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่า The Ragnarok หรือว่าชื่อเดิมที่เราเคยเล่นกันก็คือ Ragnarok Battle of the Novid Heart นะครับได้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้ากันแล้วสำหรับเซิร์ฟ SEA นะ ซึ่งวิธีการลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อนๆสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ The Ragnarok ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ พอเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาที่ลงทะเบียน วิธีการลงทะเบียนก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เลือกประเทศแล้วก็ใส่เบอร์มือถือแล้วก็กดยอมรับเท่านั้นเลยนะครับของรางวัลก็จะได้costume กาชา 100 ใบ headgear ตามรูปก็คือหมวกแองกับหมวก Devil นะครับไม่แน่ใจว่ามันจะแจกแบบนี้หรือเปล่า รวมไปถึงโอลิ100 แล้วก็อีลู100นะครับแล้วก็จะได้ฉายาด้วยนะครับกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้านี้มีจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมกันเลยนะครับนั่นแปลว่ากว่าเกมนี้จะเปิด closed beta เนี่ยก็ต้องหลังวันที่ 31 ตุลาเป็นต้นไปเลยนะครับทีนี้เราลองมาเข้าเนื้อหาของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ดอยจะมาจัด Tierlist นะครับว่าช่วงต้นเกมอาชีพไหนที่เล่นง่ายเล่นสบายไปต่อได้นะรวมถึงวิธีการเล่นการอัพ status การอัพ skill ในช่วงแรกจนไปถึงเปลี่ยนคลาส2นะครับซึ่งนอกจากเรื่องกราฟิกที่ทำให้เป็นจุดเด่นของเกมนี้แล้วนะครับเพราะว่ามันทำให้เหมือน Ragnarok Classic มากๆระบบอาชีพก็ยังมีความคล้ายหรือว่าเหมือนมากๆอีกเช่นกันนะครับซึ่งสายอาชีพเบื้องต้นก็คล้ายๆกับ Ragnarok Classic ในช่วงแรกๆเลยนะครับก็จะมีให้เล่นนักดาบ นักเวท โจร พระ พ่อค้า แล้วก็นักธนูนะครับ เท่าที่ดอยลองเล่นมาในทุกอาชีพนะครับ ในช่วงคลาสแรกๆ จนถึงเปลี่ยนคลาส2เนี่ยเล่นไม่ยากทุกอาชีพเลยนะ แต่มันก็จะมีบางอาชีพที่มันเล่นง่ายมากๆนะครับ รวมไปถึงบางอาชีพก็อาจจะมีติดขัดนิดหน่อย เดี๋ยวคลิปนี้เราจะลองมาจัด Tierlist แล้วก็ลองดูนะครับว่าวิธีเล่นในคลาสแรกของแต่ละอาชีพเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง 2 อาชีพแรกที่ต้องจัดให้เป็น tier S หรือว่า tier แรก ๆ ที่เป็นอาชีพที่เล่นง่ายนะครับก็คือ Archer แล้วก็นักเวทนะครับ Archer ในภาคนี้นะครับจะมีชื่อเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ Double Boy นะครับเพราะว่าเราใช้แค่สกิล Double Strafe สกิลเดียวก็เก็บเลเวลได้ผ่านไปเป็นคลาส2อย่างง่ายดายแล้วนะครับสกิลหลักๆที่จำเป็นของอาชีพนักธนูหรือว่า Archer นะครับก็คือ Double Strafe นะครับสกิลนี้เราอัพเต็มที่เลเวล10 ได้เลยนะการใช้สกิล Double Strafe ของเกมนี้เนี่ยมันกิน mana เพียง 7 หน่วยนะครับนอกจากนั้นเกมนี้ก็มียาฟ้าหรือยาปั๊ม mana ให้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นสกิล Double Strafe ก็ยังไม่มี cooldown นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะยิง double ได้รัวๆ สกิลต่อมานะครับก็คือสกิลนี้ที่มันจะเพิ่มระยะการยิงนะครับ เราสามารถอัพให้เต็ม 5 ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถอัพสกิลนี้ให้เต็ม 5 ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าสกิลนี้มันจะส่งผลให้ยิ่งเรายืนไกลจาก monster ที่เราโจมตีเท่าไหร่นะครับ ความแรงในการยิงก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ อีกหนึ่งสกิลต่อมานะครับก็คือสกิล Improve Concentration ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ สามารถอัพเต็ม 10 ได้เลย สกิลนี้ก็จะเพิ่ม DEX ให้เรานะครับเป็นสกิล buff ส่วนแต้มที่เหลือเพื่อนๆสามารถเลือกอัพได้เลยนะครับ จะเลือกอัพแบบผมก็ได้ก็คือไปอัพสกิล craft ลูกธนูไว้ 1 หน่วยนะครับ ส่วนสกิลที่เหลือให้เพื่อนๆเลือกลงได้เลยนะ ว่าจะไปลง Arrow Shower เพื่อจะเอาไปเก็บมอนหมู่ หรือว่าจะเอาไปลง Charge Arrow เพื่อเอาไป stun ใน PVP ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนจะเล่นเลย ในช่วงแรกๆ จนถึงเปลี่ยนอาชีพคลาส2นะครับ Archer เก็บเลเวลสบายๆผ่านมอนได้ค่อนข้างง่ายนะ อาจจะมีช้าอยู่บ้างในคอนเทนต์หอคอยนะครับ เพราะว่าหอคอยบางชั้นเนี่ยมันจะมีมอนหลายตัว ซึ่งถ้าเราไม่ได้อัพ Arrow Shower มา มันอาจจะเคลียร์มอนช้านิดหน่อยนะครับ แต่เราสามารถยิง Double Strafe จากระยะไกลไปได้เรื่อยๆ ก็ผ่านได้ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะครับ ในด้าน status ของ Archer ก็อัพไม่ยากนะครับ ในช่วงที่เป็น Archer เราสามารถอัพ DEX ล้วนๆเลยก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะติดอัพ AGI กับ Luck ไปนิดหน่อยเผื่อตอนเป็น Hunter ก็ได้เช่นกันนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆตั้งใจจะเล่น Hunter เป็นสายไหนด้วยนะครับ โดยสรุปแล้วอาชีพนักธนูหรือว่า Archer ก็เป็นอาชีพที่เล่นง่ายตรงไปตรงมานะครับ เพราะฉะนั้นดอยเลยให้เป็นอันดับต้นๆของอาชีพที่เล่นง่ายต้นเกมสำหรับเกม The Ragnarok นั่นเองนะครับ ในส่วนอาชีพที่ 2 ที่เล่นง่ายต้นเกมที่ดอยจัดให้เป็น tier เดียวกับนักธนูก็คือนักเวทนั่นเองนะครับ ถ้านักธนูคือ Double Boy นักเวทมันก็คือ Soul Strike Boy นั่นเอง เพราะสกิลหลักๆในการโจมตีของนักเวทช่วงแรกก็คือสกิล Soul Strike นะครับ สกิล Soul Strike เป็นสกิลที่ค่อนข้างดีนะครับ damage แรงใช้ได้ แล้วก็หนึ่งในเหตุผลสำคัญนะครับที่ดอยจัดให้ Archer แล้วก็นักเวทเป็น 2 อาชีพที่เล่นง่ายสุดต้นเกม ก็เพราะเป็นอาชีพที่ตีไกลนั่นเองนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่าช่วงต้นเกมคนจะเข้ามาเล่นมากมายมหาศาลนะ ถ้าเราเล่นสายตีใกล้อาจจะลำบากกว่าเพื่อนๆที่เล่นสายตีไกลนะครับ กว่าเราจะเดินถึงมอนเนี่ยมอนก็ตุยกันไปหมดแล้วนะ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่า top tier ต้นเกมยังไงก็ไม่พ้นนักเวทแล้วก็นักธนูนั่นเองนะครับ ในส่วนของสกิลนักเวทในช่วงแรกนะครับอัพ ง่ายๆ ก็คือเริ่มอัพจาก Soul Strike เลเวล10 ตันไปก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับสกิลที่สำคัญก็จะมี Mana Recovery อัพเต็ม 10 นะครับ ต่อมาด้วยสกิล Fire Hunter หรือว่าสกิลไซนะครับที่ใช้ขุดเป้าหมายที่มุดอยู่ รวมไปถึงอีกหนึ่งสกิลก็คือสกิล Energy Code ที่จะทำให้เราได้รับ damage เบาลงนั่นเองนะ ส่วน skill point ที่เหลือเพื่อนๆเลือกอัพได้เลยนะครับ ซึ่งจะมีอีกหนึ่งสกิลที่น่าสนใจแล้วอาจจะได้ใช้นะครับก็คือ Fire Wall Fire Wall เวอร์ชันนี้จะมีแค่เลเวล1นะครับ เพื่อนๆจะต้องอัพ Firebolt เลเวล1 Fireball เลเวล1เพื่อจะอัพ Fire Wall เลเวล1ให้ได้นะครับ หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะไปอัพสกิล bolt สกิลอื่นอย่างเช่น Cold Bolt หรือว่าสายฟ้าก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย การเก็บเลเวลหลักๆของอาชีพนักเวทนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดิน quest ทั่วไปหรือว่าการไต่หอคอยต่างๆนะครับก็จะใช้แค่สกิลเดียวก็คือสกิล Soul Strike นั่นเองนะครับในความเป็นจริงแล้วนะครับสกิล Soul Strike เนี่ยมันอาจจะเสียเปรียบสกิล Double Strafe อยู่นิดหน่อยนะครับเนื่องจากระยะยิงของสกิล Soul Strike จะใกล้กว่าสกิล Double Strafe นะครับรวมไปถึงความเร็วที่มันจะถึงตัว monster เนี่ยสกิล Double Strafe มันค่อนข้างจะเร็วกว่า แต่สกิล Soul Strike จะได้เปรียบเรื่องความแรงนะครับในช่วงแรกที่จะแรงกว่าสกิล Double Strafe นั่นเอง ในส่วนของ status นะครับตอนเป็นนักเวทเนี่ยเราสามารถอัพ INT ล้วนได้เลยนะ หรือถ้าใครตั้งใจจะเล่น Wizard สายไล่ไวนะครับก็ยังสามารถอัพ DEX ไว้ได้นะครับอาจจะค้าง INT ไว้ที่ 50 แล้วก็ไปลุย DEX ยาวๆก็ได้เช่นกันนะครับ 2 อาชีพเล่นง่ายต่อมาที่ดอยจัดให้เป็น tier ที่ 2 นะครับก็คือนักดาบแล้วก็พ่อค้า เอาจริงๆแล้วนักดาบกับพ่อค้าเนี่ยก็ไม่ได้เล่นยากไปกว่านักเวทแล้วก็นักธนูเท่าไหร่นะครับแต่ที่ดอยจัดให้มันเป็น tier ที่เล่นได้ยากกว่านิดนึงก็เพราะว่าระยะโจมตีที่มันใกล้นั่นเองนะครับพอเป็นอาชีพที่โจมตีระยะใกล้นะครับในช่วงแรกๆที่เราอยู่กับคนเยอะๆโดยเฉพาะถ้าเราอยู่ในฝูงของนักเวทแล้วก็นักธนูเนี่ยตอนแรกๆอาจจะเก็บเลเวลยากสักหน่อยนะครับแต่พอจังหวะที่หลุดพ้นจากฝูงชนมาแล้วการเก็บเลเวลของนักดาบแล้วก็ของพ่อค้าเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับวิธีอัพสกิลของนักดาบก็ง่ายๆตรงไปตรงมานะครับเริ่มจากเราอัพ Bash ให้เต็ม 10 ก่อน หลังจากนั้นให้เราอัพสกิลนี้นะครับเพื่อให้ Bash มีโอกาสติด stun ส่วนสกิลที่เหลือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าตั้งใจจะเล่นไปเป็น Knight สายไหน ถ้าจะเล่นดาบมือเดียวก็อัพสกิลนี้ให้เต็ม 10 ไปนะครับส่วน skill point ที่เหลือเพื่อนๆจะเลือกอัพอะไรก็ได้นะครับจะมาอัพ HP Recovery ก็ได้ หรือว่ามาอัพสกิลนี้ก็ได้นะครับสกิลนี้จะทำให้เราถึกมากๆ ถ้าเลือดต่ำกว่า 30%นะครับในส่วนของด้าน status นะครับตอนที่เรายังเป็น Swordsman หรือว่านักดาบอยู่เราอัพ DEX ไว้สัก 20 ที่เหลือเราลง Strength ยาวๆ จนเปลี่ยนอาชีพเลยก็ได้นะครับเพราะว่าการเก็บเลเวลของนักดาบนะครับในช่วงแรกก็คือ Bash อย่างเดียวเลยนะ อย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับเกมนี้เนี่ยสกิลบางสกิลมันไม่ได้มี cooldown นะครับแล้วก็กิน mana ไม่ได้เยอะเหมือนภาค PC ถึงแม้เราจะใช้ Bash รัวๆแบบนี้นะครับเราก็สามารถปั๊ม mana ทันนะอีกหนึ่งอาชีพที่เก็บเลเวลง่ายพอๆกับนักดาบนะครับก็คือพ่อค้า ถ้านักดาบใช้แต่สกิล Bash นะครับตัวพ่อค้าก็จะใช้แต่สกิล Mem หรือในภาคนี้เรียกว่า Money Attack นะครับวิธีการอัพสกิลก็อัพตัว Money Attack หรือว่า Memmonite ตัวนี้ให้เต็ม 10 หลังจากนั้นเรามาอัพตัวนี้เพื่อเพิ่ม Strength นะครับเราอัพไปได้เลยที่ 10 point หลังจากนั้นก็มาอัพสกิลนี้นะครับ Shout Out หรือว่า Crazy Uproar นะครับที่มันจะเป็นสกิล buff ให้เราเพิ่ม Strength นั่นเอง ในส่วนที่เหลือเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถมาอัพสกิลนี้เพื่อเพิ่มเงิน drop ตอนที่เราตีมอนก็ได้นะสำหรับเพื่อนๆที่กังวลว่าพ่อค้าที่กด Mammonite รัวๆเนี่ยมันจะทำให้เซนีหมดไห ตังจะพอไหมนะครับภาคนี้เวลากด mem มันใช้แค่10 zeny นะครับนั่นแปลว่าเราฆ่ามอนตัวเดียวเราก็ได้เงินคืนแล้วนะรวมไปถึงถ้าเราอัพ skill นี้ไปด้วยเนี่ยเราจะได้เงินเพิ่ม 10% เวลาฆ่า monster นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ Memmonite ภาคนี้ไม่น่ากลัวเหมือนภาคอื่นๆนะครับเพราะว่ามันใช้เงินไม่เยอะนั่นเองในด้านของ status ของพ่อค้านะครับมันก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆตั้งใจจะเป็น blacksmith สายไหนนะครับแต่ว่าถ้าอยากเก็บเลเวลให้ไวๆก็เล่นหลักการเดียวกับตัวนักดาบก็ได้นะก็คืออัพ Dex ไว้ที่20นอกนั้นลง Strength ยาวๆไปก่อนนะครับ มาดูที่ 2 อาชีพสุดท้ายที่ดอยจัดให้เป็น tier 3 ที่เก็บเลเวลอาจจะช้าที่สุดในช่วงแรกนะครับก็คือ Acolyte แล้วก็ตัวโจรนั่นเองนะครับในส่วนของพระหรือว่า Aco เนี่ยถ้าพูดกันจริงๆแล้วมันแล้วแต่ว่าคุณตั้งใจจะเล่นให้เป็นสายไหนนะครับถ้าเป้าหมายของการเล่น Aco ไปเป็นพระหรือว่า Priest เนี่ยการเก็บเลเวลในช่วงแรกจะไม่ยากนะครับแต่ถ้าเป้าหมายของการเล่น Aco จะไปเป็น Monk แล้วช่วงแรกเราจะอัพ Strength เราอาจจะเล่นยากนะครับเพราะฉะนั้น Aco ที่ว่าเล่นง่ายหรือเล่นยากขึ้นอยู่กับว่าสายที่คุณจะเล่นนะครับแต่ถ้าคุณจะบิวมาเพื่อให้เล่นเปลี่ยนอาชีพไวๆนะครับ Acolyte ในช่วงแรกเนี่ยเผลอๆจะเก็บเลเวลไวพอๆกับนักเวทเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจัด tier กันจริงๆ Aco ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก็บเลเวลไวก็ได้ช้าก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเล่นสายไหนนะครับทีนี้เราลองมาดู skill ของสายที่เก็บเลเวลไวก่อนนะครับสายที่เก็บเลเวลไวก็คือสาย Holy Light นะครับวิธีอัพ skill ง่ายๆนะครับเราก็อัพ Holy Light ให้เต็ม 10 ไปก่อนนะครับที่บอกว่า skill นี้มันจะทำให้เราเก็บเลเวลได้ไวก็เพราะว่า skill Holy Light เนี่ยมันไม่มี cooldown นะครับแล้วก็ระยะโจมตีก็ไกลรวมไปถึง damage ก็แรงใช้ได้นะครับหลังจากที่เราอัพ Holy Light ให้เต็ม 10 แล้วนะครับเราสามารถอัพ skill นี้ให้เต็ม 10 เพื่อเพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะครับเราสามารถอัพ Blessing ตัวนี้ให้เต็มก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีรวมไปถึงเราสามารถอัพ skill Increase AGI เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับแต่ใครที่ตั้งใจจะไปเล่น Monk นะครับตอนแรกผมแนะนำว่าเล่นสายนี้ไปก่อนนะครับมันจะเก็บเลเวลไวกว่าที่เราจะไปเป็นพระทุบในช่วงแรกนะครับในส่วนของ status ก็เหมือนกันนะครับตอนเป็น Aco ให้เราอัพ Int ยาวๆไปก่อนนะครับส่วนใครที่จะเล่น Monk ก็อย่างที่บอกนะครับเราค่อยไปรี status ตอนเราจะเปลี่ยนอาชีพก็ได้เช่นกันนะครับมาดูที่อาชีพสุดท้ายนะครับที่เป็นอาชีพที่ช่วงแรกน่าจะเก็บเลเวลได้ยากสุดนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับก็คือโจรนั่นเองสาเหตุที่ดอยจัดให้ตัวโจรเป็นตัวที่เก็บเลเวลเปลี่ยนอาชีพได้ยากที่สุดเพราะว่าโจรเป็นแค่อาชีพเดียวในตอนต้นนะครับที่ไม่มี skill โจมตีที่ไม่มี cooldown นะครับการอัพ skill โจรนะครับมันก็จะมี skill หลักๆก็คือ skill Double นะครับเราสามารถอัพให้เต็ม 10 ได้เลยหลังจากนั้นนะครับก็จะมี skill Improve Dodge นะครับเพิ่ม Dodge เพิ่มการหลบหลีกให้เราเราก็สามารถอัพเต็ม 10 ได้เช่นกันนะครับส่วน skill point ที่เหลือนะครับเพื่อนๆสามารถมาเล่นสายพิษก่อนได้นะครับโดยที่เราสามารถอัพ skill นี้เพื่อให้ศัตรูติดพิษรวมไปถึงอีกหนึ่ง skill นะครับก็คือ skill นี้ที่จะทำให้เราโจมตีศัตรูที่ติดพิษได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับในส่วน status ตอนที่เราเป็น Thief หรือเราเป็นโจรนะครับให้เราอัพ Strength คู่ Dex ไปก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าใครจะวางแผนไปเป็น Assassin เลยนะครับก็สามารถอัพ Strength Agi Luck ได้เลยนะครับไม่ต้องอัพ Dex แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับอาชีพโจรน่าจะเป็นอาชีพที่เก็บเลเวลไปจนถึงเปลี่ยนอาชีพคลาส2ได้ยากที่สุดแล้วนะครับเนื่องจากมันจะต้องตีธรรมดาให้ติด double ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุก็คือโจรเป็นสายตีใกล้นะครับในช่วงแรกๆที่เราต้องเก็บเลเวลกับคนเยอะๆเนี่ยโจรจะค่อนข้างเสียเปรียบเลยนะครับแต่ว่าโจรจะมาเฉิดฉายอีกทีก็ตอนเปลี่ยนเป็น Assassin แล้วนะซึ่งพอเปลี่ยนเป็น Assassin แล้ว skill ที่มีให้ใช้ก็มีเยอะรวมถึง damage ค่อนข้างรุนแรงด้วยนะครับข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวที่ผมได้จัดอันดับขึ้นมานะครับซึ่งวัดเฉพาะความเล่นง่ายแล้วก็ความรวดเร็วในการเก็บเลเวลจากคลาส1จนเปลี่ยนอาชีพคลาส2นะครับไม่ได้แปลว่าอาชีพไหนเก่งกว่ากันนะครับถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอะไรหรือว่ามีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ